สวัสดีค่ะ มาติดตามรับฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย เมื่อเร็วๆนี้โดยกองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดแข่งขันกีฬาฟุตบอลระหว่างทีม หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กับทีม หน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษจังหวัดปัตตานี สามสอง เพื่อเป็นกิจกรรมสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีกับส่วนราชการในพื้นที่ และให้กำลังพลได้มีสุขภาพแข็งแรง ตามโครงการครอบครัวเดียวกัน หนึ่งปีนี้เราไม่อ้วน พร้อมทั้งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลน้ำดำ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี จบข่าว สริปะมลี อ่าน